คนในชีวะอย่างคนนีวะไอ้โคโกะะอนาคนดูนี่อะไรฮัจิเมเตะฮัจิเมเตะฟรุวอามันเนี่ยไอ้นี่ก็หล่นมาแล้วนะอนนอนน์เห็นไหมทุกคนโอ้ลบายก็โอกี้ฮับปะ โอเคฮับป่าเนี่ยฮาเบนะคะนะโตกันนะดีใจนะเนี่ยจิมิเตะฮเจิ่มต้นเลยนะจิมิเตะก็พอเขาเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นอุเรชีนะโยซังนะสูงเงยไทยมันอ่ะใกล้นะโคดะฟุตอะโคดะอ่ะใกล้อะนี่มันแต่อีป้ายบาราบลายเมนี่นะชิงเอาไปเลยดูดูฮับป่าบิ๊กอะโยซังโอเคซังมีลูอุเรชีอี๊ ครั้งแรกฟลุตอาหรุนาง่ายอ่ะทาไปหลัวอีหมาฮอตโตหะย่อยนะอาจจะได้กินลูกน่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเฮ้ฮฮปีแรกได้เห็นได้เห็นอันนี้ได้เห็นปีกล้วยเนี่ยมันเป็นลูกแล้วนะทุกคนเนี่ยน่าจีใจมาลนะเนี่ยมีโดลีนะยายสังเห็นนะทุกคน กัวมิูนะบัาบานาน่าดินี่มันกัวดิบานานาเซตเด็ดเซเด็ดนี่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 ยชี่มวยใกล้ดิแอ๊กหน่อยเด็กกุดหน่อยชีก้ากีชีก้ากีกกุดหน่อยช้คก้มีลูด้วยดคามล่าด้วยเด็ชช้คก้อีกชิคก้อีกอัพดิดินัไหนหนโดโคเอโดโคตรงไหน อันนี้นโอ้อันนี้คากรอันนี้คากเอปอะไรูกคะคริสต์มาสได้จบกันะคนโคริสต์มาส่ายนะอย่คุรุคุรุมัละมละวมาดาอีกเนาะนักกโอเปิลโอเปิลมาดาอีกนักกโอ้ทเมโตเลยเหรอนัง่ายทูเมโตเลยเหรอ่ว่เมโอไ่คุป คนรมันไม่คอ่ะแต่ใจใจนะได้เจอบุย่ช่ือนดูกันนะบเาเราได้กัได้ยู่เห็นเห็นแค่นี้ก็ดีใจอือฮอเปิ้ลมีงาเป็ดดอกะดีใจดีใจวันทูทอมาอมาวันรีวาทูที ดาวเอาติาวนีนดาเกะดดวหดาววนต่ดดาเกะไงอันนี้โอเปโอเปบลดาโอเาาดันนี้ก็อไงเปิดมาใช่ไหมไอ้ไอ้กานมันอย่างเงี้ยนากะอันนี้ดาวนากาะก็มีหลุมมิดโอลี่อ่ะมิดโดลิมีหลุมมันจะอืม วตถิคูลูมีแต่เน่ไมีไม่เห็นเลยค่ตมีรูอะไรฮันต์ดูวิดีโอวิดีโอว่าว่าว่าวว่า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 ่าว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 ่ว่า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 